สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็จะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปเล่นเกมได้เงินนะครับก็แอปนี้ทุกคนนะเป็นแอปที่ตอนนี้นะครับผมนะก็ไม่ได้อัปเดตมานานทุกคนนะก็จะมาอัปเดตแอปนี้ต่อนะครับเพราะว่า คิดว่าหลายคนนะที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็มีคำถามว่าแอปนี้ยังจ่ายเงินอีกไหมนะวันนี้ก็มาอัปเดตแล้วนะครับแอปนี้ก็ยังสามารถที่จะถอนเงินได้ทุกคนนะก็ได้รับเงินมาวันที่ 24 กันยายน 2567 นะครับเวลา 8:08 น.ด้วยกันนะครับก็เป็นแอปอะไรมีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ทุกคนนะครับผมมาอัปเดตในส่วนของแอปใหม่นะครับไม่ใช่แอปใหม่หรือแอปเก่านะครับเป็นการอัปเดตล่าสุดนะเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยเนาะของแอปพลิเคชันนะครับนี้นั่นเองนะผมได้รับเงินมา 29.64 บาทสตางค์เนาะแอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Crazy Win นี่เลยทุกคนนะตอนนี้นะที่ผมอัปเดตคือเป็นในส่วนของการถอนเหรียญนะครับเป็นการถอนเหรียญสีเหลืองนะครับอยู่ด้วยกัน 29.64 บาทสตางค์นะครับที่ผมถอนล่าสุดนั้นก็คือต้นย้อนไปเดือน8นะประมาณ 1 เดือนที่แล้วทุกคนนะก็นะอันนั้นถอนไป 22 บาทนะครับก็ยังเข้ามาปกติแล้วก็วันที่ 21 นั้นเดือน 8 ก็ถอน 350 บาทอันนั้นก็คือเป็นการถอนเงินสีเขียวเนาะแอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้ 2 วิธีก็คือเป็นการถอนเงินสีเหลืองแล้วก็การถอนเงินสีเขียวนะครับอันนี้คือการถอนเงินสีเขียวแล้วก็อันนี้คือการถอนเงินสีเหลืองนะการถอนเงินสีเหลืองนั้นสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ด้วยกัน 10 บาทนะครับนี่ทุกคนนะแต่ตอนนี้ยังไม่ครบนะก็เลยจะไม่สามารถถอนได้ให้ทุกคนได้ดูในส่วนของครั้งนี้เนาะ แต่ว่ายังสามารถที่จะถอนเงินได้ปกตินะครับผมแล้วก็เงินก็เข้ามาไวนะครับส่วน การถอนเงินสีเขียวนั้นนะมันมีภารกิจให้เราทำทุกคนนะอันนี้ผมถอนเงินสีเขียวนะมันก็คือภารกิจของการเร่งนะครับความเร็วเนาะก็คือเล่นเกมให้ครบ10ด่านแล้วก็ดูวิดีโอให้ครบ10วิดีโอแล้วก็เชิญเพื่อนให้ได้10คนนะครับตอนนี้อยู่ที่94หรือว่า90 90 91%แล้วป่ะตรงนี้นะมันไม่ชัดทุกคนนะ ก็ในส่วนของคนที่จะเล่นแล้วก็ไม่อยากรอการเชิญเพื่อนไม่อยากรอการทำภารกิจเหล่านี้นะครับในส่วนของเงินสีเขียวนะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ตัวเลือกการถอนเงินสีเหลืองได้ขอแค่คุณนะสะสมเหรียญนะครับตรงนี้ให้ครบ10 บาทนะคุณก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับเหมือนผมเลยเนาะก็วิธีการหาเหรียญก็คือมาเล่นเกมก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ทุกคนนะเป็นการเล่นเกมเนาะ เกมมันก็จะยากหน่อยทุกคนนะด่านแรกๆมันก็ง่ายแหละแต่ว่าด่าน พอด่านเยอะๆหน่อยนะมันก็จะยากหน่อยทุกคนนะคือเป็นเกม ในส่วนการปาบอลนะให้โดนในส่วนของแมวนี่ทุกคนนะ เมื่อกี้ปาแล้วก็โดนนั้นได้มาอยู่ที่14เหรียญนะครับแล้วก็ได้เงินสีเขียวอยู่ที่ 7.12 บาทนะถ้าเราจะรับก็คือให้เราต้องรับด้วยการดูวิดีโอก็คือกดคำว่ารับทั้งหมดแต่ถ้าเรากดคำว่าพอแค่นี้จะได้เพียงแค่ 1.57 บาทซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเงินสีเขียวหรือว่าเป็นเงินสีเหลืองเนาะแนะนำให้เรากดรับทั้งหมดแล้วก็ดูวิดีโอประมาณ30วินาทีนะครับ นี่ทุกคนนะหลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็รับมา14เหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นด่านต่อไปได้เลยตรงนี้ทุกคน ด่านนี้ยากหน่อยนะ นี่ทุกคนโดนแล้วทุกคนอันนี้ได้มาอยู่ที่15เหรียญนะครับผมนะก็เหมือนกันเลยก็คือกดรับแล้วก็ดูวิดีโอต่อนะครับ เรียบร้อยทุกคนนั้นได้มา15เหรียญต่อนะครับแล้วก็ได้เงินสีเขียวด้วยนะครับตรงนี้เนาะอันนี้ก็นะครับปาต่อไปเลยนะครับบางทีมันจะโดนตัวเราเองก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะ ปาร์ตได้ไหมน่าจะได้แหละนี่ทุกคนนะได้มาอีก14เหรียญด้วยกันนะครับ ต่อมาทุกคนนะครับผมนะต่อมาเนาะก็คือนอกจากการที่เราเล่นเกมแล้วนะครับผมนะ ก็นะเราสามารถที่จะไปหาเหรียญนะครับจากกิจกรรมอื่นๆต่อด้วยกันนะครับมาที่คำว่าภารกิจตรงนี้นะครับที่ข้างล่างมุมซ้ายมือนะข้างล่างสุดเลยนะมันจะมีภารกิจตรงนี้นะก็คือเป็นภารกิจของการ อันนี้คือการรับเงินสีเขียวด้วยการกรอก ID คำเชิญนะครับคุณจะได้ไป200 บาทด้วยกันตรงนี้เดี๋ยวผมจะแปะ ID คำเชิญของผมไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ อันนี้คือการดูวิดีโอนะครับเพื่อรับเหรียญ48เหรียญนะครับแล้วก็กดดูวิดีโอได้นะครับกดปั๊บเลยแล้วก็จะมีวิดีโอได้เข้ามาแบบนี้แล้วก็ดูวิดีโอจนจบนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับผมนะนี่ทุกคนได้มา48เหรียญแล้วก็รออีกประมาณ1นาทีก็สามารถที่จะมากดรับต่อด้วยการดูวิดีโอต่อนะครับส่วนการดาวน์โหลดแล้วก็เล่นอันนี้ไม่ต้องทำดีกว่าทุกคนนะ ส่วนนี้คือคะแนนโบนัสบทโฆษณานับจะได้อยู่ที่10คะแนนก็กดคำว่าได้รับแล้วก็อันนี้เขาเขียนว่าคลิกที่ไอคอนด้านล่างเพื่อทดลองเล่นหรือดาวน์โหลดแล้วก็รับของรางวัลเนาะถ้าอันไหนที่เขาให้เราดาวน์โหลดนะครับผมจะไม่ทำนะแต่ว่าอันไหนที่ไม่ต้องดาวน์โหลดเราก็จะทำนะครับ อันนี้ได้มาอยู่ที่10คะแนนทุกคนนะก็รออีกประมาณ23วินาทีนะครับก็สามารถมากดเล่นต่อได้นะครับผมส่วนนี้คือเล่นเกมแบบโต้ตอบนะครับ จะได้อยู่ที่16บาทนะเป็นเงินสีเขียวนะเดี๋ยวขอข้ามไว้ก่อนอันนี้นะครับเพราะว่า เราต้องมากดตรงนี้นะครับแล้วก็ดูไปประมาณ1นาทีเดี๋ยวผมทำเลยดีกว่าเนาะอยู่ในหน้านี้ประมาณ1นาทีนะครับผมนะก็ถ้าเรากดกลับนะครับก็จะไม่ได้รับตรงนี้เนาะก็คือทำภารกิจต่อไปนะครับประมาณ 30-1 นาทีด้วยกันตรงนี้นะครับอยู่ในหน้านี้เฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็พอครบเวลาเราก็ค่อยกดคำว่ากลับไปนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่ากลับไปนี่ทุกคนนะยังไม่เสร็จอ๋อ รู้สึกว่าเมื่อกี้จนครบแล้วเมื่อกี้นะหรือว่าเราต้องเล่นกิจกรรมต่อ เมื่อกี้รู้สึกว่าครบ30วินาทีแล้วทุกคนถ้ามันเด้งแบบนี้ก็ออกไปเลยทุกคนนะ นี่ทุกคนได้แล้วทุกคนนะ40เหรียญนะครับแต่ว่าเราต้องกดคำว่ารางวัลคูณ2นะเราถึงจะได้นะเราก็กดคำว่ารางวัลคูณ2เราก็ดูวิดีโอไปอีก1วิดีโอด้วยกันนะครับประมาณ30วินาทีนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะได้มาอยู่ที่80เหรียญเลยทีเดียวเพราะว่าเรากดดูคูณ2นั่นเองนะครับผมนะก็นะครับไปดูในส่วนของกิจกรรมถัดไปต่อเลยนะครับเมื่อกี้ก็เล่นไปแล้วเหนื่อยเมื่อกี้ไปเล่นแล้วอยู่ด้วยกัน1ครั้งนี่ทุกคนนะต้องเล่นให้ครบ6ครั้งถึงจะได้16บาท.81สตางค์แต่ว่าก็เป็นการหาเงินสีเหลืองอยู่ดีแหละเนาะก็เราก็ไปเล่นต่อได้นะครับอันนี้ก็เล่นอีก5ครั้งเนาะก็ถ้าเรา ได้ 40 แล้วก็ถ้าเราได้ 80 นะ 80 80 80 80 80 ก็เยอะมากทุกคนนะ ก็สามารถที่ไปทำได้ต่อได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือนะเป็นการแชร์ทุกวันนะครับ จะได้อยู่ที่ 9.61 บาทเนาะก็คือเป็นการแชร์ก็คือเราก็จะได้ตรงนี้เนาะไปแชร์นะครับ ไปที่โซเชียลแล้วก็แชร์ได้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะผมไปแชร์แล้วนะได้อยู่ที่ 9.61 บาทนี่ทุกคนนะ แล้วก็ต่อมาคือเวลาออนไลน์นะครับ เล่นแอปอยู่ในแอปนี้ประมาณ 30 นาทีจะได้ไปอยู่ที่ 13 บาทจุด45 สตางค์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตารางนี้จะทำการรีเซ็ตทุกๆเที่ยงคืนนะครับผม ต่อมาคือการเชิญเพื่อนนะครับหรือการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ จะได้เป็นเหรียญด้วย จะได้เป็นเงินด้วย ถ้าเงินจะได้ 7.84 บาท ถ้าเหรียญจะได้ 5,400 เหรียญด้วยกันนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าได้หมดทั้งทีเดียวนะ หลังจากที่มีคนสมัครเราก็ได้เลยไม่ใช่เนาะ หลังจากที่มีคนสมัครสมาชิกหรือดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเรานะครับ เราจะได้ก็ต่อเมื่อนะครับ นี่ทุกคนนะคนที่เราเชิญเล่นผ่านไปนะครับ 10 ระดับจะได้ตามนี้เลย 50 ระดับ 120 ระดับ ถ้าอยากได้ทั้งหมดเลยก็คือต้องเล่นแอปนี้ผ่าน 200 ระดับนะครับ ถึงจะได้ทั้งหมดเลยอยู่ด้วยกัน 7 บาทจุด84 สตางค์กับ 5,400 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนสวัสดิการตรงนี้ก็คืออันนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับผม อันนี้ได้รับด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องไปเชิญเพื่อนให้ครบเนาะ ก็เชิญไม่ครบทีเมื่อกี้ทุกคน อันนี้ก็ได้รับแล้วนะ เป็นการดูวิดีโอนะครับ 790 เหรียญนะครับ แล้วก็อันนี้ก็พันเกม 20 เกมนะครับ ก็รับไปแล้วทุกคนนะ ก็คะแนนของผมตอนนี้นะอยู่ที่2คะแนนด้วยกันนะครับผม แล้วก็เราต้องหาเพชรนะ หาเพชรจนครบหลอดนี้ก็จะได้อีก1คะแนนเนาะ แล้วก็กิจกรรมนี้ก็ยังเหลือเวลาประมาณ 3 วัน 8 ชั่วโมงอีกทุกคนนะ ผมไม่เคยได้รางวัลกิจกรรมนี้เพราะว่าผมไม่เคยติดอันดับทุกคนนะ ก็เลยไม่ได้รางวัล อันนี้โอ้โหได้ 6,000 กว่าบาททุกคนนะ คุณกำพลเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาถอนเป็นเงินสีเขียวได้รับหรือยังตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอปพลิเคชันแอปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจหาเงินฟรีผ่านแอปนี้เป็นค่าขนมนะ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ